อ้าวทาง YouTube พร้อมแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าสู่การแข่งขันการแข่งขันบัดดี้ไฟท์แมตช์ชิงนะครับ ประจำสัปดาห์ เดี๋ยวก่อนอื่นว่าใครเป็นใครพี่จะแหมเมื่อกี้ทางไลฟ์บอกไปทีนึงแล้ว ขอบอกทาง YouTube อีกทีนะขอโทษ ทาง Lazada เราได้ pre-order ได้เรียบร้อยนะครับล่วงหน้านะครับ
เย่
อย่างเช่นวันพุธนี้จะมีอะไรออกมีเงือก
มี
วี อี บี สิบเอ็ด แล้วก็
อ่า
ถ้าเป็นบัดดี้ไฟท์ตัวเนี้ยบัดดี้ไฟท์นะครับ
อืม
จะเป็น
เป็นแล็ก
อ่า
T ขีด บี ที ศูนย์หนึ่ง
อ่า
T ขีดพี ที ศูนย์หนึ่งส่วนเงือกของแวนการ์ดก็เป็น V ขีด อี บี สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งถ้าใครรำคาญรำคาญแล็กนาล็อกของแวนการ์ดอาจจะเอาเงือกมาจัดการนะครับ
อ่า
เมื่อกี้ตะโกนมาบอกว่ามีแมวกินปลาวะ
อ่า
เฮ้ ย
กูก็เลยกูพูดตามแมวกินปลา แล้วของเดือนหน้าอะไรออกบอลบัดดี้ เอ็กซ์ เค ดี ศูนย์สาม คือ Darkness
ดักเนสอบิเกลเฮ
คาบิเกล
เรียกเรียกคุยยังว่า
คเวียม
เรคเวียมแล้วก็
ผมใช่
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่เป็นลันเจียนอัศวิน
ราคา หกสิบเก้า บาท ทำ pre-order เรียบร้อยแล้ว Shopee ได้หรือ
อ่า
มาคุยกับเพจพี่นะ
อ่า
แล้วก็อะไรอีกนะ X อาชินขีด
ชิน
ยู บี คือ S ขีด
ยูบีศูนย์หก
ยู บี ศูนย์หก B ขีดหนึ่งขีดสอง
มีไอ้นั่นด้วย
มีอะไร
Hero World กับไอ้นั่นไงสตาร์
อ่า เอฟ ดี
อ่าชุด เอฟอี
อ๋อมีเอฟ ดี ด้วย เอฟดี
Fighter Deck
เอฟ ดี ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
เอฟดี ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด กล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
ส่วนชิน ยู บี ศูนย์หก กล่องละเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะ
อ่า
แล้วก็ส่วน เอ็กซ์ เค ดี ก็กล่องละร้อยหกเออกล่องละหกสิบเก้าบาท ไม่ละ ไม่คุยละไปโยนลูกเต๋าเราจะเล่นกันสองในสาม
โยน ใครโยนก่อน โอเค
ไม่มี sideboard นะครับ
เบิ้ลนะ
แนะนำ
อ่าช่วย
ถ้าถ้าคะแนนซ้ำ
ยัง
อ่ะ
จะเบิ้ลคูณสอง
แนะนำยังว่าใคร
อย่างได้ได้สองอ่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่แนะนำจุดก่อน แนะนำก่อน
sideboard ที่อยู่ในกองนี่มีได้ใช่ไหม
ตอนนี้เรา อ่าคุยได้คุยคุยเอาว่าไง
sideboard ในกองมีได้ใช่ไหม
ไม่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 มี sideboard แล้ว
พวก ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ใส่ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยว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 อ่า
พวกไว้เทียร์แล้วพวกนี้ใส่ได้
ได้ sideboard คือสมมุติว่าเราเล่นแค่นี้
เอาได้
อ่า
อ่า
เราจะมีตัวแก้ตัวโรยัลทีตัวบุยบุย
อ๋ออ๋อครับ
สำหรับเจอก็อดคอกเจอลอตเวิลด์เจอบุยบุยเจอแล็กอะไรเงี้ยเราก็
ใช่ อ่า
อ่า
เก็บมาก่อนเนี่ย
อ่า
อ๋อวางไว้ตรง
เราเราใส่แค่สมมติเราใส่ห้าสิบห้าสิบสองใบ
อ่า
เราก็เตรียมไว้สิบใบ
อ่า อ่า
พอเจอ
กดครับ
เฮ้ย
เกมแรกสู้ไม่ได้
คอดคอกหนูนู่นนี่นั่นสู้ไม่ได้เฮ้ยเปลี่ยนสองใบสามใบแต่
ไม่ได้เทียน
อืม
ตอนนี้เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
อ๋อโอเคครับโอเค
อ่า
คือเราใส่ไปแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ใส่ห้าสิบสองบวก sideboard นะ
อ่า
อ่า
เราก็จะจัดแบบธรรมดาครับแล้วก็ให้มันเป็น
ใช่ใช่ใช่
deck ที่สมดุลที่สุด
อ่าครับ
อ่า ไม่ใช่ว่าเอา sideboard มาใส่หมดเข้าใจยัง
อ่าโอเค เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว
นี่คือน้องอะไรนะ ไม่น้องเนี่ยก๊อต
ก๊อตครับ
อ่า
ชิงครั้งแรกนะเขาเลยสงสัยดีนะครับที่ถามดีแล้ว
อ่า
มีอะไรถามได้เลย เดี๋ยวแนะนำก่อน พี่ตั้งกล้องทาง YouTube ฝั่งนี้ ทางไลฟ์ฝั่งนู้น ก็เลยซ้ายขวากลับกันมา
อืม
เริ่มจากทางขวาของของทางไลฟ์นะครับ
อืม ไลท์
แล้วก็ทางซ้ายของ YouTube ไม่งงนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาพี่ต้านี่เอง ต้าอะไรมาเล่น
กอดคอครับ
ก็อดคอกนะ
ก็อดคล็อกอ่าไทม์บลูเลอร์ดราก้อน
โอ้โห มึงนี่ใจถึงมากเลยซื้อไปกี่กล่องชิน บี ที ศูนย์เจ็ดเนี่ย
สี่บล็อกครับ
กล่องละเท่าไหร่
กล่องละเก้าร้อยครับ
เก้าร้อยเก้าร้อยมันจำไม่ได้มันต้องมือดูมือพี่ไว้มันซื้อไปนานแล้วมัน
นะ
pre-order ไว้นานแล้วล่ะ
ใช่ครับ
เก้าร้อยแต่สี่กล่องแล้วก็ซื้อ ซื้อ ที ดี ด้วยจี
ใช่ครับผม
เอส อาร์ เอส ขีด เอส ศูนย์สาม
ใช่ครับ
โคตรเก่งอะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันใครชนะเน่
ไม่
ทางขวาของ YouTube หรือว่าทางซ้ายมือของไลฟ์
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อก๊อตครับ
นี่ก๊อตแต่ไม่เล่นก็อดคอก
อืม
ต้องเล่นก็อดคอกแล้วแยกแคนแยกเวิร์ก็อดคอก สองพัน กว่าบาทเอง
โอ้โห ไม่ไหวครับ
แล้วก็ ที ดี อีกสองกล่อง S ขีด S ศูนย์ศูนย์สาม กล่องละเจ็ดร้อยเจ็ดห้า ตื่นเต้นไหม
ไม่เป็นครับ
ตื่นเต้นนะหายใจลึกๆเออ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ลุย
หายนะ
มา เดี๋ยวเราจะเข้าสู่
ถอยแล้วนะ
นะครับ
ตรงกลางกันก่อน
รวมแต้มเนาะ
เจ็ด
ใครมากกว่าจะลงก่อนนะครับ
กระเบิด
แล้วอีกคนหนึ่งจะมีสิทธิ์ลงก่อนอีกเกมถัด
เก้า
เก้าโอเคเริ่มก่อนเลย
ไป
สับกล้อง
อืม ชิบ
เราจะเล่นกันสองในสามนะครับอ้าวใครมากกว่า
นี่
ก๊อตมากกว่านะก๊อตคอกทีหลังนะครับ
กดมากกว่า ใช่ครับ
ในนี้ไม่เอาเล่นอะไรลืมไปเลยคาตานะ
นักดาบครับ
นักดาบอ่ะพี่ขอโทษลืมบอกเลย
ห้า
ช่วงที่กำลังเปลี่ยนการ์ดวุ้ยวุ้ยวุ้ยเราจะ ตอบทางไลฟ์ก่อนนะครับ
มา
เศรษฐพงศ์บอกมาแล้วครับหลังจากตอบสองคนแรกไปแล้วนะ
เริ่ม
อ่าใช่มาแล้วเดี๋ยวสัปดาห์ไปแข่งครับอ่ามาเศรษฐพงศ์มา
รอ ชาร์จแอน
นะแล้วบางคนบอกว่าเขาพิมพ์เร็วกว่าผมครับอ๋อ ผมเข้าก่อนใช่ไหมแต่เขาพิมพ์เร็วกว่า แม่เซบับนี่เร็วเซบับตอบกลับไม่ เดอะเวิลด์ผมไม่ขายอ๋อตอบพี่ต้าอ้าวเซบับตอบนะต้าไม่ขายนะครับ
จันเกตสมใส่คนนี้ครับ สมใส่คนนี้ครับ
ขายเถอะ
นังเกียร
โอเคโอเค
ตาบอกขายเถอะ เนิร์ดเลนเจอร์บอกว่าสวัสดีครับใครเจอใครครับอ่าบอกไปแล้วนะด้านนี้พี่ต้าก็อดคอกกับ ก๊อต
ครับ เดี๋ยว
คณะนักดาบ
นักดาบครับ เอ่อเป็นไล่เคาน์เตอร์คนนี้ขั้นช่องวาลีครับ
พระจันจีนบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีด้วย
โอเคเอาเลยชัด
ท่านคุณ สวัสดีครับอ่าดีครับดีด้วยมาเข้าเกมเลย
เอ่อ attack phase ครับ
เอา skill
ไอแท็บเฟสเลย
ครับ เอ่อไล่คนนี้ครับ
โอเค ทำอะไรได้อะใบใหม่ใช่ไหมคนนี้
เอ่อ ใบใหม่ไหมครับ
โอเคโอเค
ดู top สาม
นายตาไม่อ่านไม่ศึกษา
นำ นำไม่เกินสองใบขึ้นมือที่เหลือเขาเก็บ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
โอเค
นี่ชุดใบใหม่นี่คือชุดชิน บี ที ศูนย์เจ็ดเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อต้ามีแล้วแต่ยังไม่ได้อ่านใช่ไหม
อ่าใช่ครับยังไม่ได้จัดไปเล่นเลย
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
ไม่ตัดเนาะ
ไม่ไม่
อ่านได้อ่านได้ขออ่านได้
ใน attack phase
ตัดเวทยังไม่มาของคอสคอกอะเอาเลย
ครับ
ไอแท็บเฟสออกมาสองฝ่ายใส่ยอดแห่งดาบโยนบนสาม
อ๋อก็เขาไม่มีตัดเวทใช่ไหม
ใช่ครับ
ตาบอกไม่ชอบเลย
เอาการไม่เกินสองใบขึ้นมือที่เหลือเข้าเกตโอเคใช้ได้เทละครั้ง
ไงอย่ารวมอย่ารวมอย่ารวมรวมอ่ะ
โอเค
กี่ใบเข้าเกต
หนึ่งใบ
ปุ๊บ
อ่าโอเค
อ่าเก่งกว่าใบเนี้ย ไปร้ายนะเว้ย
Final Phase ไม่ทำอะไรครับผ่าน
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่ง Final Phase จะทำ
อ่ะโอเค จะถามเชิญเลยครับ
อ้าวผมพี่ไม่ทำผมทำนะครับ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวขอคิดก่อน
ขอเขาจะหงายคอกก่อนดิ
ใช่ครับ
รีบผ่านเลยอะเขาจะหงายคอกไอ้ก๊อตนี่
ขออนุญาต
อ่า
รู้มากนะไอ้ล้อเล่นล้อเล่น เหลี่ยมนะก๊อตเหลี่ยม
อืมอืม เอาคอกสองเลย
เขาสองครับ
มาเปิดคอกสองครับ
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ตีผมด้วยพี่ตาบอกไม่ตีฟะ
เอาเอาแค่จั่วได้ได้แค่จั่วเฉยๆแค่นั้น
เชิญ
โอเคเชิญจั่ว
คดคอกลงลงทีหลังอาจจะดีก็ได้นะ
ใช่หนึ่งดอก
มันหงายแฟกครบอะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นลอสเวิลด์
ไม่มีล็อตหรือว่ามี
หืม
มีล็อต
มีล้อเราลืมถามมีล้อไหม
มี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 ครับ
มีมีล็อตนะอ๋อโอเคอยู่ในกล่อง
มีล้ออยู่นี่เรามีล้อไหม
มีมีครับ
อยู่นี่นะ
อยู่นี่ครับ
มองเห็นเปล่าวะอ่ะเอาล้อออกไปก่อนเกะกะแล้วเดี๋ยวพี่ออกให้
ควานเทคดาบ
เอ่อเชิญเลยครับ
เอาตัวใหม่อีกแล้ว
ดับเก่า
เอาตัวเก่า
ดับเก่าดับเก่าแต่ผมจำไม่ได้
พี่ตา
ดับใหม่ยังไม่มา
ไม่ค่อยได้เจอ
ไม่ค่อยได้ใช้
อ่าได้พอได้ เวลาพี่มีเยอะทุย
โดเลสคอมอนไม่ได้
ใครเห็นก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะ
ผมไล่เคาน์เตอร์ได้ไหมเอ่ย
อืมโอเคโอเคเป็นเฟสเป็นเฟส
ไม่เสร็จนะเคาน์เตอร์นะครับ
อืมอืมโอเคเอาเลย
นี่เปิด chain หนึ่งก่อนเลยใช่ป่ะ
ไล่คนนี้
ใช่ไหมนี่ chain หนึ่งนะ
ใช่ครับผม
อืม
ทำอะไรครับบอกไปเลย
มี มียอดระดับสแตนอยู่ได้สังเกตสองฮิวแล้วก็ครั้งต่อไปที่โดนกลายเป็นศูนย์
ครั้งต่อไปคือครั้งที่เขาตีมาครั้งนี้เป็นศูนย์
damage ใช่ใช่ใช่
โอเคเอาเลย
ว่า
แล้วก็
เอาเลย
ไงว่าไหมไม่มีตัดเฟส
โอเค
ไม่ไม่มีตัดตัดเวท
กลายเป็นศูนย์ ครั้งแรก
อืม เดี๋ยวขอคิดก่อน
มัน มันก็เอาเบาๆตีสิวะ
ใช้ไปก่อนเดี๋ยวเผื่อดาบบินครับ เผื่อดาบหาย
อ๋อโกโกดาบบิน
กลัวดาบบินครับโดนมาแล้ว
เด็กนี้เด็กนี้ต้องใช้ใบนั้นหรือเปล่า ไม่ต้องใช้หรอกหนึ่งมือหนึ่งใบกลับไปก่อน
ตัดไปลง TikTok ไหม
อ่าคอกหนึ่งนะ
TikTok เดี๋ยวพี่จะเริ่มลงของพิงมาลงของให้อาหน่อยแล้วกัน
ครับ
เปิดรอบสามอยู่ขึ้นมือหนึ่ง
เชิญเลยพี่
อยากจะลง TikTok แล้ว
แล้วที่เหลือใต้กล่อง
ที่เหลือที่เหลือลงหลุม
ลงหลุมเนาะ เขาสองแล้ว
พี่อยากจะขยับไปติ๊ก TikTok ขยับไปบ้างแล้ว
ทำอะไรไหมสติก้าเปิดรอบ
ไม่ครับเชิญ
เดี๋ยวจะเข้าไปแบบเต็มตัวหน่อย
สาม หยิบขึ้นมือหนึ่งใบ ที่เหลือเข้าเกตถ้าแฟกริเวอร์ถ้าแฟกริเวอร์โซครบสองครั้งอาจจะเอาเข้าเกต
อ่า
อืม พี่เขาดีกว่า ที่เหลือเข้าเกต แบบนี้ทำอะไรไหมโคนอสชินเอวิตา
ไม่ครับ
ชาร์จหนึ่งเกต
ยังไม่มีตัดเวทเหมือนกันครับ
โอเค แล้วก็เอาดากอตแล้วก็ไทม์ ดราก้อนไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือ ที่ที่รวมกัน
อ่าครับเป็น
งั้นแล้วไปต่อต่อ
ที่มีทั้งสองเผ่านี้
บัดดี้ คนนี้เป็นบัดดี้นะตรงโน้นนะ
อุ้ยลืมเปิดขอโทษ
นี่จำไปทำ จำเป็นถ้าทำดีๆนะ
ได้แบบนี้โคนอสบันดีอาร์ทำอะไรไหมจ่ายหนึ่งเลือด
ไม่ครับเชิญ
ได้จั่วหนึ่งถ้าแฟกริเวอร์โซครบสองครั้งหรือมากกว่าได้จั่วหนึ่ง
โอเคครับ ผมเหมือนพี่เลยครับยังไม่มีตัดเวทเหมือนกัน
พอเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วหยิบตามบินก็ได้
ไล่ได้เลย เต็มที่
โคนอสโถบทำอะไรไหมจ่ายหนึ่งเลือดเอาใบนี้กลับกอง
ไม่ครับ
เฮ้ย
อันนี้กลับกองเลยเนาะ
ใช่
เฮ้ย
กลับกลับใต้กองกลับใต้
นี่แหละแมงสั่งหยิบ
ดีนะไล่ไปแล้ว
นี่แหละกลับใต้กองครับ
ไปแล้วหนึ่งใบครับ
อืม
ลอตเวอร์เจอยังสะดุ้งอ่ะบอกให้
<laughs> บินไปแล้วแย่จัง
ใบนี้ทำอะไรไหมจ่ายหนึ่งเกตได้จั่วสอง
ไม่ครับเชิญเลย
จั่วสอง ใบนี้ทำอะไรไหม
ไหมครับ
เปิด top สาม หยิบขึ้นมือหนึ่งใบที่เหลือเข้า gauge คิดก่อน
สอง world นี้เกรดเพียบกันใหญ่นะเพียบเกรดเพียบเลย
มีที่แค่เกตครับเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้นักสู้ fighter Vanguard เริ่มมากันแล้วนะครับ
คิดก่อน
หลังจากไลฟ์เห็นไลฟ์เขาก็เริ่มมากันแล้วครับ ไม่ดูไลฟ์กูเลยพวกนี้ <laughs> ไม่ช่วยแชร์กูด้วย
กลับมาแข่งอย่างเดียว
มันจะแชร์ก็ต่อเมื่อมันชิงอะครับ <laughs>
เออครับ
ใบขึ้นมือ
ถ้าไอ้แฟรงค์แชร์คือมันชนะ
ที่เหลือเข้าเกต
มันไม่อยู่มันไม่อยู่
ที่เหลือเข้าเกตถ้าแฟกริเวอร์โซ่ครบสองครั้งมากกว่าได้ฮิวสองไลท์
นะครับ ได้เลยครับ
อืม
เอาเลย
บัดดี้คอทำอะไรไหม
ไม่ครับ
ลงช่องกลางเลย จ่ายสองเกตเต็มๆ ได้สองโซ่
หงายไปกี่แฟกแล้วนะตา
ตอนนี้สองครับผม
สอง
สองแฟก
แฟกที่สามเป็นเคาน์เตอร์ด้วยเยล่า
อืม คิดก่อน ความเสียหายลดลงเป็นศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครั้งต่อไปใช่ป่ะ
ครั้งต่อไปครับ ก็คือ
ลอง
ครั้งต่อไปคือตีครั้งแรกเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมตา
ใช่ครับ เอาการ์ดไทม์ ดราก้อนสองใบจากหลุมเข้าโซจ่ายสามเกตเต็มๆ
อ่าครับ เอ่อ
ทำอะไรไหม
ตอนนี้ทำครับร้อยนาทีครับ
โอเค ขอได้ไม่เกินสามนะ
ครบแล้ว
โอเค พอดี
ขอเดินเดิน
Battle Phase เลย
เชิญเลยครับ
อ่า คนนี้ตีสองคิ
อ่า การกระสุน
โอเค
เอาหลุดครับ
สามคีตีกา
พิธีการรับครับ หนึ่ง สอง สาม
ตี double attack
ดับเบิลรับครับ เอ่อ แล้วหก หนึ่ง สอง สาม
triple attack
เอ้ย
โอ้ย ทริปเบิลเลยแล้วครับ
โหดเว้ยโหดเว้ย
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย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 
ตีกลางสองคิ
เอ่อ คนนี้มีดับเบิลใช่ไหม
มี double มี double
อ่า รับครับ
โอเค ผ่าน turn เลย
เอ้ยเหลืออีกหนึ่งเว้ย
ผ่านเทิร์นเนาะ เทิร์นผมเนาะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ดอ เอ ชาร์จแอนด์ดอ โอ้โห น้ำตาจะไหล อืม เข้าคนนี้ครับ จันเกียร์ เริ่มสุดเข้าโซ่ ไล่คนนี้ครับ
โอเค
มีนักดาบอยู่จวนหนึ่ง
โอเค
ไม่มีพลังแห่งดาบได้ใบเดียว
โอเค
ปึ๊บ อืม
ข้างนี้ก๊อตนี่จั่วจนเพี้ยจั่วคดคดลงการ์ดเพี้ยเพี้ย
เอ่อ บัดดี้คอไป
ไม่เชื่อฟังนะ
ขอช่อง กลางเลย
เห็นไหมได้ยินไหมมันดีดเพี้ยการเสียตายนะมึงเอ้ย
ทำอะไรได้อะ
เอ่อ ถ้ามียอดแห่งดาบสแตนอยู่มอนมอนไซส์มันกับมอนฝาจะไม่แตก
อ๋อจะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับแล้วก็ไม่ไปแล้วครับ
เนี่ย ดีๆอย่างเงี้ย
ลงหลุมไปแล้วครับ
พี่บอลไม่ให้ยืมการ์ดนะครับไม่ต้องไปยืมการ์ดพี่บอลเลยนะครับแบบเนี้ย
แล้วก็มีเคาน์เตอร์ จะหนึ่งจะหนึ่งเกตแล้วก็สแตนนักดาบได้ครับ
โอเค
ดีดยังเพี้ย นี่บนมือยังดีดเล่นไหมเงี้ยไม่อยากจะคุย
เท่าไหร่ กันเท่าไหร่
แปดพันกับหมื่นหนึ่ง
โอ้โห
<laughs> ลองโห
ผ่านครับ
เริ่มอย่าเพิ่ง <laughs> มันจะมันบังคับเข้าเฟส
ไม่ตีเลยเหรอเขาจะไง
เริ่มเริ่ม attack
ไม่ได้ครับเทคอะไรไม่ได้เลย
เริ่มเริ่ม attack
อ่ะ attack phase
ไม่ได้เฟกแล้ว
เทคคนนี้ใบคนนี้แล้วก็เตะกลับใต้กล่อง
ไปกับใต้กองเลยเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้ลงหลุมเนาะ
ใช่
เขาเตะกับได้กองใช้ใช้โซกาไม่ได้เหรอ
ย่า
ใช้ได้ครับเอ้ยอ๋อแต่ผมใบไง
เอาใช้ บายบายเขาบายเขาบายเทค
เอาใบก่อนเจ็ดเคล
โอเค แล้วก็
ครับเชิญเลย
มือหนึ่ง
อ่าระดับแน่เลย
มือหนึ่งไปกับใต้กล่อง
ใบไหนไงใบไหน
ชุบ ครบสามครับผม
มันมีดาบแล้วเล่นได้
ชุบหนึ่งใบจากในหลุมครับผม
อืม
อืมโอเค สองสามครบ
มีกันอะไรมั่งไหม
หืม
มีกันอะไรไหมเอ่ยตรงนั้นไม่มีเนาะโอเค
ไม่ไม่ไม่ ผ่านไหม
ผ่านเทิร์นผมแล้วครับเชิญเลย
โอเค ก็อดคล็อกเอาคนนี้ลงหลุม
จัดไปครับฮ่ามาแล้วสี่คี
สแตนดอ ชาร์ดอ เมน
เฟสโอเคครับ
มีเจ็ดมีใครทำอะไรไหม
อันนี้ เจ็บไหม
ไม่ได้ครับ
จวนสอง
ไม่มีดาบแล้วเด็กนี้ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆชีวิตนี้ขาดดาบไปแล้วทำอะไรไม่เป็น
เอาไปวานต่อเนี่ย
เสร็จ คนนี้อ่ะคนนี้ลดไซส์เอ้ยไม่ใช่ลดไซส์ลดเกรดของไทม์
ไม่
ดราก้อนที่ลงตามจำนวน flag ที่ reversal ไปแล้วในเกมนี้
ได้แดงสองหรือสามชุดหนึ่ง
อ่าแล้ว
อันนี้ reversal ไปสี่ลดให้สี่เกรด
หรือสาม
แล้ว
นั่นก็คือคนนี้ไม่ต้องจ่ายเกรด
แล้วไซส์ไม่แตกใช่ไหม
ไม่แตก skill คนนี้บอกว่าถ้า flag ถูก reversal ไปแล้วเกมนี้กำลังจะกลายเป็นไซส์ศูนย์
โอเค
skill เห็นเข้า soul วินโคนอสจั่วสอง
เดี๋ยวข้ามเลย
ตัวสอง ถึงเวลาแห่งการคิดของเราแล้วมาเลยพี่
คิวสามไล่
ครับ
ได้แบบนี้ทำอะไรไหม
ได้แดงสามอยู่ไหน
ไม่ครับ
คอนอสมิเต้ สาม
หลังบ้านมีไหม
ครับสาม
ขึ้นมือหนึ่ง ที่เหลือเข้าเกต
ที่เหลือ โอเค
แล้วก็ฮิวสองไล่
เดี๋ยวสองเลย
ลองไปดูที่ซากุระวอล
อืม
เอาสี่โมงแล้วลูก
เอ๊ะยังไง
คนนี้ เออมีเพนคนคนนี้มีเพนยัง
ใช่
โอเคเป็นสามพีซะด้วย
ลงอีกตัวหนึ่ง
อ่าครับเชิญโอ้
เป็นไซส์ศูนย์ อันนี้ไม่ต้องจ่ายเกรดเหมือนกัน
อ่าครับ เพราะคนนี้รถเกียร์ไปสีใช่ไหม
ใช่ คนนี้คนนี้
เอาคนนั้นคนนั้นรถเกียร์
คนนี้ลด มันมันอยู่ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้
อ่าครับ มาเลย
เฮ้ยไปกินโฟมมาทิ้งตรงนี้วะ
เคาน์เตอร์กันดีกว่า
น้องขยะทิ้งที่ขยะ
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ครับ
นะครับรีไซเคิลอยู่ในกล่องเขียวตะกร้าเขียว
ทูโบคัต ทำลายมอนหนึ่งใบบนสนามทำอะไรไหมแล้วก็มันกลับได้กองทำลายการหนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง
ครับ ไม่ครับ ครับ
ทำลาย
ทำไรเนาะ
ใช่
อ่าเล่นไม่ได้เลยเกมนี้
ไปดูดิไปดูไปคนดู
แบทเทิล
เชิญครับ
มีปะ
คิ
อ่ามีไปหยิบในห้องดิโถจบเลย
สองสาม
โอเค
เดี๋ยวหยิบให้ก็ได้
ยังไม่จบเออ
เอายังไม่จบ
เฮ้ยต้องเดินที่นั่น
ขอดิ้นรนสุดชีวิต
โอเค ทำอะไรอ่ะ
เออเขาเราไปกลายเป็นศูนย์ทิ้งมือทุกใบเนาะแล้วก็จ่ายสามเกียรติ
อืม
แป๊บหนึ่ง แล้วก็ยิงคุณสองด้วย
ยิงสองเลือด
ใช่
มีอะไรต่อไหม
หมดมือ
มันจบเฟสอะไรปะ
ไม่ครับแค่นั้นเอง
แค่เลือดเป็นหนึ่ง
ครับครับ
ตีอีกรอบหนึ่ง double attack อ่าจบเกมแรกแล้ว
จบเกมแรกแล้ว
จบเกมแรกเลยครับ
เกมแรกเลยครับ
อ่าจบเกมแรกไปแล้วนะครับ ตึงตึงไหมครับเกมแรกผมถามคู่แข่ง
ตึงครับดับไปแล้วเล่นไม่ได้เลยครับ
ดาบบิน
ดาบบินมันคือเอากลับได้ก่อนเลยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้แย่แล้วดาบเราไม่มีกันด้วย ต้องรอของใหม่มาอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวยูทูบเรายูทูบเราพักก่อนนะครับ เดี๋ยวเป็นเจอเกมสองครับ อ่าเรามาต่อ เราเริ่มเกมสองกันต่อเลยครับ
โอเคผมเริ่มก่อนผมผมเริ่มก่อนเพราะว่าเกมเมื่อกี้เขาเริ่มก่อนแล้ว
ใครเริ่มก่อน โอเค
โอเคครับก็เธอจั่ว
หาอะไร เรื่อง
ชาดอก
ปืนใหญ่เหรอ
เมน
ครับ
อ๋อไม่ไม่เก็บก่อน
เฉลย
เริ่มเกมสอง
คอกหนึ่งเลย
เกมสอง
อ่าเกมแรกชนะเหรอพี่ไปหยิบของมา
เกมแรกคอก
คอกหนึ่ง
ฮอกชนะครับ
เอ้ย
เกมแรกทางนี้ชนะนะครับคอก
อ่า ก็อดคอก
นี่นะคอกหนึ่งเปิดท็อปสาม
ก็อดคอกชนะก๊อตนะครับ
ก็
ตอนนี้ใครลงก่อนเนี่ยตาใช่ป่ะ
หยิบขึ้นมือหนึ่งไป ผมผมผมลงก่อน
เพราะเกมแรกตาไม่ได้ลงก่อนโอเค
อันนี้ทำอะไรไหมสปิก้าเปิดท็อปสาม
ไม่ ครับเฉลย
ถ้าเกมสามจะโยนลูกเต๋าใหม่นะครับ
หยิบขึ้นมือหนึ่ง ที่เหลือลงหลุมเพราะรีเวอร์ซัลไปรอบเดียว
อ่าครับ
เกมสองยังรวดเร็วรวดเร็วก็ไม่เร็วนะสิบเจ็ดนาที
ชินเอบิต้า
เชิญเลยครับ
ชาร์จหนึ่งเกตแล้วก็เสิร์ชการ์ดที่เป็นทั้งไทม์ ดราก้อนแล้วก็ดราก้อน
บัดดี้หนึ่งตัว
ไหนเนี่ย
เริ่มก่อนไงแฟกก่อน
นั่นไงมาแล้วบัดดี้
พอไหมผิง ซื้อได้เปล่า เหลือป่ะ
ทำอะไรไหม
ไม่ครับเชิญเลย
ทำอะไรไหมคนนี้จะจ่ายแค่เกตเดียว
เล่นเลย อ่าบัดดี้ขอไหม
เพราะว่าลดให้หนึ่ง
ความแรกสี่
บัดดี้คอ และสองโซ โอ้โห สกิลเห็นการ์ดเข้าโซไทม์
มีแล้วเยปิ๊งมีใบปี
ดราก้อนที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็นสาม
จดสอง
จุดสอง
โอเค
เดี๋ยวยังไม่ได้ดูเพิ่มเลยนี่หว่า มันมีเพิ่มอีกนะ
อืม
น้องคนนี้มาจากชุดเก้าร้อยใช่ไหม
วิวขันยังเลย
หืม
ที่มาจากชุดเก้าร้อยใช่ไหมที่
ใช่ใช่ ส่วนส่วนใหญ่เด็กนี้โครงเก้าร้อยหมด
คงเก้าร้อยหมดเลย
จ่ายหนึ่งเกตคนนี้อะไรไหมได้จวดสอง
อาเชิญเลย
สอง
ดำได้เลยครับเต็มที่
อืม พอแล้วแล้วเธอเลย
อ่าครับ
คนนี้ตีสองคีย์ครับไทม์รูเลอร์
แล้วครับหนึ่งสอง
โอเคผ่านเทิร์นคนนี้มีดับเบิล
draw charge and draw
อืม
เข้าคนนี้ครับช่องซ้ายครับ
เอาเชียร์อะไรกันเนี่ยผู้ชมเชียร์อะไรกัน
หนึ่งเกต แล้วเสิร์ฟเข้าสู่โซ จากนั้น เซตครับ
โอเค
ความสามารถของ นักดาบทุกใบบวก สองพัน แล้วก็ความสามารถไม่ถูกยกเลิก
โอเค
ถ้ามันตายใน turn คู่แข่งก็ยิงสองฮิวสอง
อ่ามา
โอเค
กี่ใบก็ได้
อ่ายกเลิกนะครับ
มอนใครตาย
มอนผมตาย
อ๋อ
ตายอย่างเดียวคือ
ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตาม
อ๋อ
โดนทำลายหรือว่าหรือว่าออกจากสนาม
ออกจากสนามไปเลยแบบออกจากสนาม
ออกจากสนามนะ
โอเค
ทุกกรณี
มันชอบยัดเข้ากองไงเนี่ย
<laughs> เอ่อ
ผ่านเลยนะ ชื่อ
เขาคนนี้ครับ
อ๋อโอเค
เป็นเกต
ในเทิร์นคู่แข่งนักดาบช่องซ้ายช่องขวาถูกทำลายคิวเลือดสองยิงสอง
เราสึกเข้าสู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอ่านอยู่รอแป๊บ
อืม
อ่ะต่อ
น่ะต่อ เอาเป็น
อืม
ไร่คนนี้ครับตีดาบต่อไฟจนหนึ่งเขายังไม่มียอดแห่งดาบ
คนจน
กันอะไรมั่งเอ่ยคนนั้น
ไม่กันอะไรเลยตอนนี้เอาเลย
ไม่กันอะไรเลยนะครับ
ไม่กันเลยไม่กันเลย
อ่าได้อยู่ดี คอคนนี้ทับคนนี้
โอเค
ป้าหงายไปกี่ใบเนาะ
จันเกต
ใบเดียวครับใบเดียวใบเดียว
ใบเดียวใช่ไหม
เอายอดแห่งดาบหนึ่งใบขึ้นมือ
พอแล้ว โอเค
เดี๋ยวมองยากเหลือเกินวะเอาแบบห่าง เอานี้แล้วกัน
อ่า
เดี๋ยว
เออ
คนนี้นะครับ
ผมวางผมวางแบบปกติให้ถ้างั้น
แล้วแล้ววางอ่าข้างบนก็ได้วางไปอ่าสองชั้นก็ได้
อ่า โอเค
เสร็จคนนี้นะ
อืม
เสร็จดาบคนนี้
โอเค
มาอีกแล้วดาบมา
เดี๋ยวก็กลับไปเหมือนเดิม
มาแล้วก็ไปแล้ว
อยู่ได้ไม่นาน
อยู่ได้ไม่นาน จ่ายหนึ่งเลือด
ใส่เลือดโอเคดาบคนนี้มีดีกว่าใบนั้นยังไงขออ่านหน่อย
มีดีอาเชิญเลยครับ
อ่าดาบใหม่อะไอ้ดาบอีกใบหนึ่งเก่าอีกใบหนึ่งฮะ
เก่าอีกใบครับ
อ๋อใบนี้มี counter attack โอเค
อ่าผมมี
แล้วก็
นักดาบ
เคาน์เตอร์นะครับ
ก็กลับหลุมได้ต้องกลับกลับกองไม่ก็ลงหลุมแค่นั้นที่เอาออกได้ประมาณ
โอเค โอเคโอเค
จากนั้น อ่าชิบหายแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย
ทำไม
ทำไมอะ
ลงทุนตรงนี้เลยก็ได้
ตาให้ตาถามทำไมอะตอนบอกเรื่องเลยผมจะบอก
ดีไหมเดี๋ยวไม่มีเล่น ไล่คนนี้ครับ
อ๋อ
ทำลายคนนี้
โอเคโอเค แล้วช่องไม่พอหรอหรือว่าไงหรือไม่มีเกรดเฉยๆอ๋อ
แบบ เกตไม่มีเกตเฉยๆเอาไปฝึกเข้าเกตแล้วก็คิวหนึ่งจนหนึ่ง
เอ้ยตื่นเต้นนะอย่าตื่นเต้น
กะจะเก็บไว้ใช้เทิร์นหน้านิดนึง
แหมรอบ รอบแปดคนกับรอบรองนี่ผิวเหลือเกิน
เอ่อขอไปช่องฝ่ายครับคนนี้อีกแล้ว
โอเค
เกตเราฝึกเข้าตัว
อืม
ไม่นะเวทเซตผม
เกรดไม่มี
เอ่อ attack phase ครับ
โอเคไอ้แคฟเฟ่
ใครไม่มีเกรดเนี่ยเหมือนกับ
เตะ item กับใต้กล่อง
เนี่ยเอาเยอะเหมือนกับคนจน
turn ผมผมใช้ก่อนได้ไหม
หืมได้ได้ได้อันนี้ chain หนึ่งไง
เช่นหนึ่งเราเรามีเคาน์เตอร์ป่ะเคาน์เตอร์ล่อก่อนเลยอินเตอร์เฟีย
ใช่เขาเคาน์เตอร์ได้
จะเคาน์เตอร์ไหน
skill คนนี้ก่อนได้ไหม
อ๋ออ๋อแต่ skill คนนี้เกิดก่อนถูกแล้วถูกแล้ว ผมลืมไปมันมี
อ่ามันเตะได้เลยนะขอขออะไรนะ
skill เมื่อเริ่ม attack แต่ได้ได้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวคนนี้รอต่อ
อันนี้เป็น chain หนึ่งแล้วใช่ไหมคราวเนี้ย
ใช่ใช่ที่อันอันนี้
ไอชิบหายแล้ว
chain หนึ่งแต่ของผมก็ chain หนึ่งนะแต่ว่ารอรอต่อจากคนนี้เฉยๆไม่มีอะไร
ยกเลิกหนึ่งใบเตะกลับใต้กองด้วย
อ๋อยังไม่มี chain ต่อนี้นะ
ใช่
โอ้ไปแล้วดาบเราได้วินแน่
ใบน้องอย่าไปดีดการ์ดเขาดิน้อง
ใช้ก่อน อ่ะเอ้ยขอโทษเอาทำลายคนนี้กัน
คนนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วทำอะไรได้
เออเมื่อทำลายสำเร็จก็ยิงสองแล้วก็ฮิวสอง
โซกัสนะ ยิงสอง โอเค ยิงสองฟิวสองโอเค แล้วก็ item
เตะคนเตะเทมเนาะ
เตะเตะ item กับใต้กล่องใช่
สูตรเดิม
แต่เฉยๆไม่มีคอร์สอะไรเลยเหรอ ตามีค่าคอร์สไหม
ใบใบเทคแล้วเตะ
ใบใบเทคแล้วเตะ
ไม่มี
ใบเทคแล้ว
เมื่อเริ่ม
ค่าคอร์สอะไรเลยเหรอ
เตะเลย
มาเมื่อเริ่ม attack คู่แข่ง
โอ้โห โอ้โหแม่งโคตรเร็วอะ
ต่างคนต่างเล่น attack อันนี้ก็เทคคนนี้ทำเกิดไม่ไม่เกิดเลยทีนี้อ่า attack เสร็จแล้วก็ ตีคนนี้ครับ
พิงอะไรมาอีกอะพิง
ตีคนนี้ใช่ไหม
ตีคนนั้นเลย
อืมคิดกัน มี double ปะ
มีครับ
แล้วก๊อปปี้ไว้ยังอะ
อืม
อ่า
อันนี้ก็มี double ใช่ไหม
ครับ
ก๊อปปี้หน้านะ
เคาน์เตอร์คนนี้ทำอะไรปะ
เคาน์เตอร์คนไหน
ทิ้งทิ้งใบนี้จากมือ heal สาม
อ่า
life เฉยๆ
โอเคครับเชิญเลย
อืมแล้วก็
ตายไหม
คิดก่อน
อยู่สามไลท์อยู่สามไลท์ไม่ลดเลือดคุณ
อืม
เอาอะไร
ได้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 
สูตรเดิมคล้ายๆลุกขึ้นมาด้วย double ครับ
โอเค
คนนี้กันแปดพันเนาะ
ใช่ใช่แปด
อ่ะคนนี้ตีแปดพันพอดี ตีครับ
อ๋อมันบวกพลังด้วยใช่ไหม
แค่บวกสองพัน
โอเค อืม อยากเอาคุ้มๆอ่ะแป๊บหนึ่งนะ
จ่อยจ่อยสิครับเจอแบบนี้
แล้วคนนี้ทำอะไรได้
เออถ้าเกิดมียอดแห่งดาบอยู่ก็คือดาบอันเมื่อกี้ต้องมีดาบถึงถึงจะเกิดไม่มีดาบแล้วถึงไม่เกิดเลยครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
ก็บอกมีไปก่อนให้มันไปอ่านเอง
<laughs>
อยากเล่นคนนั้นอ่ะ
กันไหมครับ
โฟกัสแล้วกัน
ประกาศนะ ลุกขึ้นมาด้วย double
โอเค
ตีครับแปดพัน
โอเค
ยกเลิกการโจมตี
แบบนี้ใช่ยกเลิกอ่าไม่ได้ยกเลิกโจมตีถ้าใน turn นี้คู่แข่งทำการโจมตีสามครั้งมากกว่าจบ phase นี้
จบเพจแล้วคือโดด
แต่แต่แต่ว่าช่วงการโจมตีจะหายไปหมดเลย
ก็คือไม่โดนไม่ไม่หายนะ
อืม
อ่า
แล้วก็ใน final ทำอะไรบ้าง final
final ไม่ทำครับ
พอนี่จะทำ
เชิญเลยครับ
โอเคมือหนึ่งใบกับใต้กอง คอกสาม ลงคนนี้ ทำอะไรไหม
ไม่ครับ
โอเค
ผ่านเชิญผมเลยครับ
โอเค skill เริ่ม play เอาการ์ดหนึ่งการ์ดจากใน drop มายัดให้ soul ครบสอง
ตายยากตายเย็นนะ
โคนอส skill เห็นยัดเข้าสองจั่วสองแล้วก็เข้า turn จั่ว
อืม
อืม
โจทย์เจ๊ะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
เตะกลับได้ก่อนป่ะ
เตะกลับได้อย่างเดียวแต่ความสามารถไม่โดนยกเลิกเพราะว่าคนบอกไม่โดนยกเลิก
อ่างั้นมึงกลับไปไม่ใช่
ชาร์จ and draw
<laughs> ดูทรงแล้วน่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
เซ็ต
อ่าดาบไม่กันกลับกองอ่ะแย่จัง
เจ็ดหนึ่ง life ทำอะไรไหมเลือกเวทเซตเอากลับใต้กอง
ไม่
ว่าแล้วมึงกลับไปซะดีๆ
อาเชิญครับ เรียบร้อยไปหมดเลี่ยม หายหมดสนามชัวร์ป้าบ เวทกันอยู่นี่
มา โอเค ผมใช้ได้ไหม ใบนี้ทำอะไรไหม
ไม่ครับเชิญ
เจ็บหนึ่ง life ได้จั่วสอง
ครับ
เอฟเฟกต์ reversal ครบสอง
เวสเซตกันใบโอเค
อืมใช้คอกสองเลย
เชิญครับ
แค่จั่ว
อะไรเลยเลย
จุดอีก เฮ้ย
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
เห็นการ์ดกลับเข้ากองมาได้ชาร์จดอ
อ้าว
อ่า
หนึ่ง warning ครับหนึ่ง
อ้าว
ลืม
warning ให้ warning ตัวเอง
อ่า นอกจาก นอกจากไม่ได้โดน warning อยู่เลย
เปิด top สาม ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมโอเค
อ่าไม่ใช้อะไรเลยเชื่อเลยรับเลย
หยิบขึ้นมือหนึ่ง
ผม เศร้า
คิดก่อน
<laughs> นางเศร้าแบบ
ตอนนี้ไม่กันอะไรเลยใช่ป่ะพวกเนี้ย
ไม่ได้เลยครับ
โอเค
ทำอะไรไม่ได้เลย
หยิบขึ้นมือหนึ่งไป
เอ้ยทำไมใจง่ายจังว่ายอมหมด
โอเค
ดาบไม่มีเล่นต่อมันไม่ได้
เห็น flag reversal ไปครบสองครั้ง
ครับ
จั่วสองได้ ไปนี้
เชิญครับ
จั่วสองเห็น flag reversal ครบสามได้จั่วอีกหนึ่งเป็นจั่วสาม
ครับ ครับ สามสาม ความยาว
ลงไปนี้ไม่ต้องจ่าย gauge
ๆอ่ะครับ คนนี้ลดใช่ไหม
ใช่ใช่คนนี้ลดตาม
โอเค
flag ที่ reversal แล้วก็คนนี้เป็นไซส์ศูนย์
อ๋อได้เลย
พอเห็น flag reversal ไป ไปนี้
ครับ
หยิบไทม์ ดราก้อนไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ ถ้า flag reversal ครบสองครั้งมากกว่าชาร์จสอง reversal สามครั้ง heal สาม life
อืม
อืมเชิญ เชิญเลยครับ
อีกตัวหนึ่ง
อ่าครับโอ้โห
อันนี้ลดเหมือนเดิม
อ่า ปิดเทอร์นี้เรียบร้อย พร้อมเดิม เหมือนเทิร์นแรกเป๊ะ
Battle เลย
อ่าครับเชิญครับ เทคุณก็เกิดก่อนเพราะคุณเป็นเจ้าของเทิร์น
ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด
ไม่เกิดเหรอ
ใช่ มันเกิดแค่ Attack Phase คู่แข่ง
อ๋อเหรอโอเคครับ
ใช่ใช่ใช่เลือกเก่งไป
ผมก็ไม่เกิดไม่มีดาบ
โอเค
<laughs> ใช่ไหมเอ่ย เออใช่ไม่
ตี
ชัวร์ว่าอ่านดีๆอ่านดีๆ
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้
ไม่มี
ตีกลางสามขีทำลายคนนี้ทิ้งพอลามันตี
เฮ้ยมันลอสเวิร์เหรอวะ
สามที่ หนึ่งสองสามทำลายคนนี้เนาะ
ใช่ โอเค ถูกแล้ว
กดโซกา
ดีทุกหย่อมหญ้าจะตายมันยังดีดิ
ตีทำลาย
หนึ่งสองสาม
triple ทำลาย
หนึ่งสองสามโอ้โห
ตีทำลาย
สวย
อ่ะเรียบร้อยครับจบ
จบ
เอ
แล้วครับ
เออ
อ้าว ก็อดคล็อกบอล ก็อดคล็อกก็ชนะไปนี่นะครับถ้าทางไลฟ์ก็จะเป็นทางขวามือนะครับถ้าทางเป็น YouTube ก็จะเป็นซ้ายมือ
บอกเบอร์ให้กล้องหน่อยครับ สองตัวเลย
อืมหมายถึงว่าคนแข่งสองตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่กล้องสองตัวกล้องสองตัว
อ่ะเรามาดูเรามาสัมภาษณ์นี่ดีกว่าไอ้ต้าไม่น่าสนใจ
เจอไปเป็นยังไงบ้าง
มาไงยังมือสั่นตื่นเต้นอยู่วะตื่นเต้นไหม
เอ่อ หายมั่งแล้วครับ
นะ
หายมั่งแล้วแต่ว่าที่มาคือความหดหู่
ใช่ครับ
ความหดหู่มาแทนนี่
ดาบบินเข้าก่อนนี่ถูกเลยครับ
ทำกับผมอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห เอาละเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาแข่งนี่การชิงแข่งแรกเลยปะ
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยนะ
แบบ
โอเคบ๊ายบายเราลาด้วยคน
บ๊ายบาย
ที่คนที่สองเนี่ยไปละ